สวัสดีครับ ผมช่างบาสไฟซิ่งนะครับ วันนี้ก็มารีวิว Isuzu Dmax รอบบ่ายนะครับโอ้ยหน้าไหม้เลยแดดร้อน เอ่อ เป็น D-Max Highlander นะครับ ปีประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ นะครับ ติดตั้ง Bi-LED Laser นะครับ เป็นไงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ อ่านี่นะครับ Bi-LED Laser เจ็ดสิบ Watt นะครับ Phoenix Pro Max นะครับ เอ่อลดราคาอยู่ สามพัน บาทนะครับ ตอนนี้ ติดตั้งก็แถมฟรีไฟวงแหวนไฟหรี่นะครับ นี่นะครับ Phoenix Pro Max ลูกแก้วเดิมมันเปลี่ยนหลอด แอล อี ดี มาแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ แอล อี ดี เกรดดีๆก็มีแต่ว่าฟิล์มรถเป็นเซรามิกนะมันมืด ก็คือแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็ติดตั้งจบแน่นอนดูดูนะครับคัตออฟคมๆ ไฟสูงหน่อย ไฟต่ำไฟสูงก็ติดสี่ช่องนะครับ ของเดิมจะติดแค่ช่องเดียว อันนี้ก็ไฟสูงติดสองช่องเลยแต่ดูอีกข้าง ไฟสูง ต่ำเออสูง ต่ำโอเคเรียบร้อยฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับรถเลย รอรอ